สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับเช่นเคยครับตอนนี้เรามาอยู่ในแปลงนาข้าวครับมาพูดคุยกับ นะครับเจ้าของแปลงนาข้าวในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้และแน่นอนครับเราไม่ได้มาคนเดียวครับมีคนพาเรามาเดี๋ยวมาพบกับ คนพาเรามาและก็เจ้าของแปลงนี้เลยครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลยทางนู้นก่อนเลยครับ
ผมออฟโดนเกษตรครับ
น้องออฟโดรนเกษตรแล้วก็เจ้าของแป
ครับผม
ผม
ลงนา
สมเกียรติครับเจ้าของแปลงนาครับ
พี่สมเกียรติเจ้าของแปลงนาข้าวที่เราเห็นเขียวๆสวยๆตรงนี้กี่ไร่ครับ
4 ไร่ครับผม
4 ไร่
ครับ
ตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลบึงพระครับ
บึงพระ จังหวัด
จังหวัดพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกอำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมืองครับ
บึงพระ ข้าวแปลงนานี้4 ไร่พันอะไรเอ่ย
ขอ41ครับ
กข 41นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหกข41ครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ เดือนเศษๆครับ
ประมาณ1 เดือนเศษๆเองนะครับโอ้โหต้นแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับแต่กอดีมากครับนี่ข้าวเม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
นี่ครับเม็ดเดียวครับอายุเดือนเดียวเนาะ
ครับ
นะครับใส่ปุ๋ยไปหรือยังฮะ
ใส่ไป2 ครั้งแล้วครับ
ใส่ไป2 ครั้งแล้ว
ครับ
แล้วปีนี้พิเศษมีการดูแลเพิ่มเติมอะไรยังไงครับ
ก็ใช้โฟทีครับ
ใช้โฟที
ครับผม
เอาโฟทีมาฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีด2 ครั้งแล้วครับ
2 ครั้ง
<coughs> ครับ
โดรนมีส่วนร่วมด้วยไหมฮะ
มีครั้งหนึ่งครับ
โดรนมาฉีดให้ครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครับ
การใช้นวัตกรรมโฟทีกับโดรนเป็นไงครับ
ก็ได้ผลดีครับ
ได้ผลดี
ครับ
มันช่วยในเรื่องของประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยไหม
ใช่ใช่ครับ
เราก็เลยใช้บริการโดรนด้วยเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกวิธีการการดูแลต้นข้าวของเรานะครับด้วยวิธีการง่ายๆโดยการใช้โดรนนะครับคราวนี้ย้อนกลับมาเรื่องข้าวใส่ปุ๋ยไป2
ครับ ครับ
ครั้งแล้ว
ครับ
ประหยัดลงไหม
ประหยัดลงครับ ประหยัดปุ๋ยไปประมาณ
นะครับ
30%
ประหยัดไปถึง 30% เลย
ครับ
แล้วฉีด 4T เนี่ยไปกี่ครั้งนะ
2 ครั้ง
2 ครั้ง
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงต้นข้าวอะไรอย่างไร
ข้าวต้นแข็งครับแล้วก็แตกกอดี
ต้นแข็งแต่กอดี นะครับ แต่ละครั้งนี่เราร่วมกับอะไรไหม 4T
แต่ละครั้ง
ผสมร่วมกับอะไรหรือเปล่า
ของลุงไม่มี
ไม่มี
ไม่มี 4T ล้วนๆเลย
ใช่
โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมฮะ
ใช้ต่อไปครับ
ความรู้สึกของคุณลุงสมเกียรติคิดว่า 4T แพงไหมครับ
ไม่แพงครับ
ไม่แพงนะ
ครับผม
ความรู้สึกของเราไม่แพงเลย
ไม่แพง
สามารถเอามาเสริมกับการทำนาของเราได้
ครับ
แล้วก็ช่วยลดต้นทุนด้วยเนาะ
ครับ
อ้าวนะครับก็ถือว่ายังต้นทางอยู่ครับเพราะตอนนี้ข้าวอายุ1 เดือนนะครับแต่กอดีครับรากยาวด้วยเนาะ
ครับ
นะครับเห็นแบบนี้เรารู้สึกเป็นไงฮะ
ครับ ก็รู้สึก ชอบมากครับ
ชอบมากนะชอบมากอ้าวโอเค
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็ทางน้องออฟเป็นไงครับ
ครับ
แถบนี้ก็คือให้บริการโดรนใช่ไหม
ก็ ส่วนมากจะเป็นบริการของโดรนเสียส่วนใหญ่แต่เยอะครับ
แล้วน้องออฟก็มีการเสริมบริการด้วย 4T ด้วยไหมครับ
ครับ มีเสริมด้วย 4T แนะนำให้ลูกค้าใช้ ได้เห็นผลหลาย ๆ เจ้า
นะครับดังนั้นถ้าใครสนใจในเรื่องของการบริการโดรนจากน้องออฟนะครับก็เชิญได้เลยนะครับติดต่อนะครับน้องออฟโดยตรงได้เลยนะครับแล้วก็มี
ครับ ได้ครับ
4T บริการให้ด้วย
ครับ
วันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกนะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ